สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหอดแล้วนะครับ อ่า หนองคายเนาะบึงกาอาอำเภอโพนพิสัย แต่ว่าบ่ได้ไปเที่ยว ยังก็เบิ่งบังบังบังไฟพญานาคเนาะ หอดแล้วเด้อครับนี่นะครับ คนซื้อมีตัวตนนะครับ คนส่งก็มีตัวตนส่งจริงนะครับ เดี๋ยวหันกล่องแป๊บนึงครับ นี่ครับ เจ้าอ่าคนซื้อเพิ่นอยากอายเพิ่นบ่อยากออกช่อง YouTube
ไปยาย
กดรีโมทเลยมันบ่ล็อกเลยมันบ่ลองลองเช็คเบิ่งครับว่ามันล็อกสี่บ้านบ่ครับลองลองเบิ่งเด้อ ครับลองสี่บ้านครับลองเบิ่งล็อกบ่ครับอ่าเบิ่งเรื่องบ้านด้านนี้นะครับด้านนี้นะว่ามันล็อกบ่ ครับโอเคใส่ได้เนาะ แล้วที่นี่เวลาเวลาเวลาเราเฉพาะเราสิล็อกบ้านนี้เลยก็ได้เปิดแต่ด้านนอกอ่าเปิดแต่ด้านนอกแต่ด้านในบ่บ่เปิดบ่ได้ก็คือต้องล็อกหม้องนี้
แม่แม่มื้อนี้วันพฤหัสเด้อมื้อนี้วันพฤหัสเอารถมาวันพฤหัส
ว่าไปวัน
เข้าใจบ่ มันมีหม่องล็อกอยู่เด้
วัดปู
ขึ้นไปเลยยาย ขึ้นไปนั่ง
คือคือถ้าจะล็อกดึงตัวนี้ไอ้ตัวนี้ต้องล็อกนี่ ดึงตัวนี้ลงเปิดด้านด้านในเปิดบ่ได้แต่สิเปิดด้านนอกได้
ห้องกุญแจมาดู
คือเข้าใจบ่
ไปเจิม
เข้าใจครับ
เออ
เจิม
คือ
คือเวลาป้องกันเด็กน้อยจั่งซี้
เออแมนบ่แมนคือคือคือเวลารถมันเลียนมาเร็วนี่ เจ้าลองไปเปิดด้านในเบิ่งมันสิเปิดได้บ่ อันนี้สาธิตสาธิต
ยายเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน
เปิดเบิ่งออกบ่
โอ้กับเบิ่งหน้าเบิ่งตาก็ได้หลังโม่กดให้
เออแล้วที่นี่
จับจับนี่จับนี่
ปฏิจะมาเปิดทางนี้บัดนี้
โอเค
คือเขาจะบ่ให้คนลงทางนี้นะบ่ให้บ่ให้คนลงทางนี้ เออนั่นแหละคือกั้นบ่ให้คนลงทางนี้ให้ลงทางบุญอย่างเดียว
จะมีตะลอกแมนจะมีตะลอกตรงนี้
เออนั่นแหละครับ
น้อยยังบ่ได้บอก
จุดทั่วบัวขอเลขขอเบอร์น้ำครับบอกแม่ยานางเชิญแม่ยานางขึ้นเพิ่นเพิ่นไอ้ทางนี้เพิ่นแต่งยังไงเนาะครับเนาะ เชิญเชิญแม่ยานางแม่ทางนี้เพิ่นเฮ็ดจังได
ก็แต่งขันหาสื่อ
นะครับบ่ทันได้แต่งเนาะเนาะบ่ทันเชิญขึ้นเนาะ เจ้าต้องเชิญเพิ่นขึ้นเด้แม่ยานาง เพราะว่าเพิ่นสิมารักเพราะว่าทางทางของผมบ่ได้แต่งให้แต่ทางนี้แต่แต่งเอาเองจังซี่ไหม
จ้าจ้า
ครับ นะครับถ้าอยากเสี่ยงทายโชคลาภก็งวดนี้นะครับนี่ลองดู นี่นะครับ เก่าหน้าเก่าหลังครับนี่เลขเก่าหมด บ้านนี้เพิ่น ทางเข้าจากสุดหมู่บ้านมันจะเป็นทางแดงนะครับมันจะมีฝุ่นสีแดงเนี่ยนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ E ขายให้ลูกค้าในงบ หนึ่งแสนนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมค่าส่ง กำไรนิดหน่อยก็เอาค่าชูรสน้ำปลา <laughs> เอาเอาเอา <laughs> ใช่ลง เพื่อให้แฟนเพิ่นเพื่อนแฟนเพิ่นอยู่เมืองนอกนะครับเพื่อได้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก อี นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทำสีขาวมุก เวลาเวลาไปยื่นเวลาไปยื่นเรื่องก็คือยกเลิกแก๊สน้ำนะครับเด้อยกเลิกแก๊สน้ำ
จ้าจ้า
ยกเลิกแก๊สแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้นแหละครับค่าเปลี่ยนสีห้าสิบบาท ยกเลิกแก๊สนี่บริเสีย
จ้ะ
นี่ครับ เฉพาะสปอยเลอร์ตัวนี้ สองพันแปดร้อย นะครับชิ้นเดียว นะครับ
ทุ่งแก่ทุ่งน้ำมันที่รถได้โอ
อ่าแต่ก่อนนั้นมันเคยใส่แต่ตอนนี้บ่ได้ใส่แล้วเป็นน้ำมันระบบเดียวแต่ว่ามันมันยังมีคำคำว่าแก๊สอยู่ในนั้น
จ้า
แล้วที่นี่มันจะมีมันจะเป็นผลสำหรับเราต่อภาษีปีต่อไป
จ้า
อ่ะมีมีบ่ครับเบิ่งเบิ่งใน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 นั้นมีบ่มันจะมีแก๊สบวกน้ำมันน่ะหรือมีน้ำมันอย่างเดียว เบิ่งหน้าสุดท้ายเลยไอ้ไอ้หน้าว่าหน้าที่เป็นเป็นซื้อสุดท้ายล่ะลำดับสุดท้ายนะครับ ลำดับสุดท้ายซื้อหน้าลำดับสุดท้าย
เห็นบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็บ่เนี่ยเพิ่นอาจสิซื้อให้ลูกสาวเพิ่นอยู่เพิ่นมานั่งซ่อมอยู่
ซื้อจังไหนหลายคันเราไปบ้านนี้
บ่ได้เพิ่นขับเป็นรถหกล้อมันก็พอแล้วอันนี้บ่ได้บ่ได้ออกรถเกี่ยวนำบ่ครับหรือทางนี้เขาเกี่ยวมือบ่
อัน
เอามาแล้วใหม่
เกี่ยวนั่นแล้ว อันนี้มาแก้ใหม่พวกเกี่ยวแค่เขา
โอ้ ไม่อยู่ค่าไม่หยังเขานี่บ่
ก็ไม่ แปรรูปอีหยัง
ไอ้มีมีบ่ครับผมมีมันว่าจังไดครับเป็นแก๊สน้ำมันหรือแก๊สไอ้น้ำมันอย่างเดียว
ก็เห็น
นี่นี่นะครับเด้อ อันนี้มันเป็นเขียวเหลืองดำแม่นบ่ครับแต่เวลาเฮาไปต่อภาษีนี่เฮาเฮาก็สิเปลี่ยนจากสีตัวนี้มาเป็นสีขาว อันนี้ ซี เอ็น จี สลับเบนซินแต่เวลาเราไปโอนปุ๊บเราต้องยกเลิกตัวนี้ให้เหลือแต่เบนซินอย่างเดียวเพราะว่ามันที่ต่อภาษีปีต่อ ปีต่อไปไง ถ้าบ่ยกเลิกคือเราเราเปลี่ยนสีด้วยแล้วก็ยกเลิกน้ำมันไอ้ ซี เอ็น จี ซี เอ็น จี คือก๊าซธรรมชาติ
มันทางแดงเลยเป็นสีนี่บ่
แม่นครับถ้าทางแดงสิเป็นสีนั่นแหละครับ สีดำถ้าแม่นเป็นสีดำแฮงบ่ไปตะเบิ่ง สีดำแฮงอีมนกว่านี้อีก
แจ้งว่ารถ
โอ้ยข่อยมายางอ้อมรถข่อยกะติดโทรศัพท์เจ้าล่ะ
บ่บ่เป็นหยังครับผมให้เพิ่นเบิ่งแน่ตัว นี่นะครับผมซื้อนะครับงวดนี้แต่ผมซื้อหมดไปแปดร้อยแล้ว นะครับไอ้บ้านยังก่อนครับบ้านยังก่อน
ถนนผู้ทองจ้ะ
ครับผม เอฟ ซี ที่อยู่แถวนี้ถ้าอยากมาดูก็มาดูได้นะครับเป็นตัวอย่าง นะครับไอ้พวกนี้ผมบ่ได้บ่ได้ฟังน็อตเด้อผมผมอัดเก่านะครับนี่พวกนี้ มันเวลาขี่ต้องเลี่ยงพยายามเห็นหลุมเห็นหยังพยายามเบาๆ อย่ามันเด้ง
จ้ะ
ถ้าเป็นฝังน็อตมันสิแน่นนั่นนี่กลัวแบบเฮาเพื่อเฮาซ่อมเฮาหยังนั่นมันสิไหม ถ้ามันมันเด้งก็คือหาซิลิโคนที่มันเป็นแบบติดกระจกนะครับมาอัดอัดเอา ครับ บ่ต้องไปใส่หยังเด้เป็นกาวซิลิโคนหลอดละสองร้อยกว่าบาทอัดเอา อันนี้ผมผมบ่ได้ฝังน็อตให้เพราะว่าเพื่ออยากซ่อมอยากเปลี่ยนหยังจังซี่นะครับมันสิได้ถอดออกมาได้ ตาไฟก็ไม่ แต่ว่ากลางคืนนี่อาจจะขี่แบบยากๆเนี่ยต้องเปิดไฟสปอตไลท์นำเพราะว่าฟิล์มมันเป็นฟิล์มแถม แต่ขี่กลางเว็นนี่มันมันเห็นธรรมดามันสิบ่มืดแต่ถ้าขี่กลางคืนนี่สิมืดเนี่ยจังหน่อย นี่นะครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นมีแต่ป่าแต่ว่าน้ำในเขาในในนี่ก็เบิดครับหลายอยู่ เป็นครับผมทางพุ่น ถ้าพุ่นไอ้ไอ้ปลูกบ่บ่ครับเพิ่นยังนั่นน่ะคือป่าเขากันบ่
ป้าเขากับ
มีกระต่ายมีหยังกินบ่ครับท่านนี่ คือบ่ได้หาเนาะ
ก็กิน นี่จะกบไปแล้วเลี้ยงกบ
โอ้ครับผมกบ
กบโลกก็เลี้ยง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ที่นี้นะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่
โลบักหลายหนึง
ขั้นต่อไปน่าจะเป็นเนาะอ่า ขั้นต่อไปนี้รู้สึกจะเป็นนครพนม ประมาณวันพุธน่าจะได้ส่งนะครับ นครพนม พรุ่งนี้จะลงกทมก่อนนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเป็นเครื่องพันหกหนึ่งจุดหก E นะครับ รุ่นตัว E เบรก เอ บี เอส นะครับ ครับ งบหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม